วันนี้ดีใจนะครับ
เจ้าหน้าที่ไห
มีผ้าป่า
มาประจำไหด้วยนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่รางวัลแจกรางวัล
ครับหลายสายด้วยกันนะครับมาร่วมทำบุญ กับพี่น้องบ้านเรา
เชิญครับพี่น้องเชิญ
นะครับ ก็ดีใจภาคภูมิใจ
นางไหจ๋านางไหไปไหนหมด
นะครับ ผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านเลยแล้วก็คุณพ่อคุณแม่
มานางไหเอ้ย มานะครับ พี่น้องนะครับเจ้าหน้าที่มาแล้วนะครับ อ้าวพันลงไปอีกแล้วบอกของใครน้องบอกของไทยของไทยโอ้ โชคดีเลยโอ้ใหญ่ใหญ่โอ้ยายหอมโอ้ยายเถียนโอ้ยายเถียนว่าโอ้สี่แผ่นลำไฟคมโอ้น้องแอมน้องแอมน้องแอมชนทิชา นะครับแม่จะเถียนบ้านโค้งได้พัดลมตัวบักใหญ่เลย นะครับอ้าวเจ้าที่ไหมาดูด้วยช่วยกันช่วยกันนางไหไปไหนหมดเนาะนางไหไหนเนาะ เจ้าหน้าที่ไหประจำไหด้วยมิกกี้มิกกี้มิกกี้อยู่นี่ละลูกไม่ต้องไปอยู่ไหนี่แหละ เชิญครับเชิญครับพี่น้องของเสียสมศักดิ์ของเสียสมศักดิ์ดูให้หน่อยโอ้ยนางไหขาดวะ
พี่น้อง ผู้เกียรติ ใจบุญ
อ้าวแม่ คุณแม่ตะบอแม่โอโม โอ้ยเอาไปซักผ้า คุณแม่ตะบอได้โอโมไปซักผ้า
ซึ่งถือว่าวันนี้ ตรงกับวันที่ 15 เมษา
นะครับเอาโจกไหโจกไห
ยนพุทธศักราช 2566 เป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยแต่โบราณ
ไหไหนี่เจ้าโจกนี่ มันซื้ออย่างเจ้าของไหเนี่ย ไหผีนะสร้างมา
นะครับ ก็ถือโอกาสนี้
ไหผีนะไหไหนนะไหผู้ดี
นะครับอำนวยอวยพรให้ญาติพี่น้องที่เคารพทุกท่าน
เอา
นะครับพบแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดบริการ
เจ้าหน้าที่ไหมาหน่อยไปไหนหมดเนาะมาหาพลังด้านหน้าก่อน
ส่วนมากพี่น้องก็จะอยู่ในมุม
นะครับด้านหน้าก่อน
สอยดาว นะครับ เสี่ยงโชคอยู่ในส่วนหนึ่ง
นะครับโรงทานเราเยอะแยะนะครับประกาศไม่ไหวอยากจะให้ประกาศโรงทานก็มาที่โฆษกเนอะ
ณบริเวณนี้ นะครับก็คงจะเป็นรำวง
นะครับโฆษกไม่รู้ว่าโรงทานของผู้ไหนบ้าง
นะครับเพื่อ เก็บบุญเติมบุญ
นะครับ
ให้กับผู้ใจบุญ นะครับคงจะได้เวลานะครับที่ญาติพี่น้องจะได้สนุกสนาน
ไป นะครับเอาโรงทานมาเยอะแยะนะครับเสียสมศักดิ์ด้วยตกเรานะครับ
นะครับ ในโอกาสนี้
นี่พ่อสุรพงษ์กำลังลุ้นอ้าวกลับบ้านนะ
นะครับ
โอ้ย หวังว่าจะเอาตู้เย็น
ในโอกาสนี้
นะครับที่การครับ
นะครับต้องขออนุญาต
นะครับซื้อบัตรได้ที่อาจารย์ลำยองนะครับสองท่านขายบัตรได้นี้
นะครับ ในวันนี้ของเรา
นะครับ
ท่านแรกขอเรียนเชิญผู้ใหญ่วิรัตเที่ยงวิเศษนะครับบนเวที
โอ้ มาขายดีแล้วเนาะ
นะครับท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านถนอมทองมี
ขายดีแท้ๆ พี่น้องนี่คือการทำบุญนะครับการทำบุญ
ท่านผู้ช่วยคุณพ่อบุญถือปราบนอกสมาชิกองค์การบริหาร ส่วนตำบลหนองคอนไทยของเรา และ คุณพ่อบุญมีหิวเจริญ
อ้าวโรงท จากเพื่อนแดงฟาร์มนะครับเพื่อนแดงฟาร์มหรือฟาร์มของคุณตุ้ม
นะครับ บนเวที นะครับ
นะครับหรือคุณพ่อยงนะครับแถวทองคำมาแล้วมีนึ่งไก่ใต้น้ำ
ขอเรียนเชิญนะครับเพราะอีกสักครู่หนึ่ง นะครับเราก็จะได้กล่าวเปิดงาน
นะครับนึ่งไก่ใต้น้ำใครอยากกินนึ่งไก่ใต้น้ำไปกินเลย
นะครับ วันนี้เราได้ รับเกียรติ
นะครับโรงทานของเสียโต้งนะครับเพื่อนแดงฟาร์มบ้านเรานี่เอง
จากบุคคลสำคัญ ซึ่งอยู่ในชุมชนของเรานี้แหละ
นะครับมาแล้วมาแล
นะครับท่าน้ไปทำงาน
ว
นะครับในตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการ
เรียกเข้ามาเรียกเข้ามาเรียกเข้ามาคุณพ่อคุณแม่
ธนาคารธกส. จังหวัดชัยภูมิ
นะครับรางวัลใหญ่ยังเหลืออีกเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น
นะครับอีกสักครู่หนึ่ง ก็จะได้เชิญท่าน ขึ้นมา
ขวด
นะครับกล่าวเปิดเติมบุญเก็บบุญของเรานั้น
หรือมวย
นะครับอยู่ภายใต้
โอ้ย
ต้นไม้นะครับก็คงจะ
ครูบาอาจารย์อื่นเขาอ่ะ
ทำให้ ญาติพี่น้องที่มาร่วม งานอิ่มบุญพร้อมความบันเทิงควบคู่กันไป นะครับ